ไม่มีอะไรสามารถหยุดพี่จีนได้นะคะ เช็ควีซ่าด้วยนะคะว่าเรามีวีซ่าจีนหรือยังตม.ออกนอกประเทศลาว
โอ้ใช่
ถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟหลวงพระบาง เย้ ต้องเกริ่นก่อนว่าเราอยากไป คุนหมิง เพราะว่าเราอยากมานั่งรถไฟจากประเทศลาว ตรงไปประเทศจีนก็คือคุนหมิงเลยนะคะ ซึ่งมันเพิ่งเปิดเที่ยวที่สามารถยิงยาวถึงจีนเนี่ย ตั้งแต่ลาวถึงจีนเนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเองนะคะ แล้วก็มีแค่วันละเที่ยวเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราจะนั่งแค่ในลาวใช่ไหมพอจะผ่านด่านอ่ะต้องนั่งรถบัสต่อแล้วก็ไปขึ้นที่จีน ใช่ไหมคะแต่ว่าเที่ยวเนี้ยก็คือรถไฟเที่ยวเนี้ยยาวตั้งแต่เวียงจันทร์ถึงคุนหมิงเลยนะคะ ทั้งหมดจะรวมประมาณ 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนี่คือรวมเวลาที่ลงไปผ่านด่านตม.ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งจีนแล้วนะคะ ฝั่งละชั่วโมงครึ่งนะคะ วิธีการซื้อตั๋วรถไฟลาวจีนนะคะ หมายถึงจากลาวถึงจีนเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำไว้อีกคลิปหนึ่งอย่างละเอียดนะคะ ที่นั่งจะมี2แบบก็คือเป็น ที่นั่งชั้น2กับที่นั่งชั้น1นะคะ ที่นั่งชั้น2จะประมาณ 1,300,000 กีบ ที่นั่งชั้น1จะเป็น 1,600,000 กีบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องขายตั๋วนะคะ ถ้าใครยังไม่ซื้อตั๋วก็มาซื้อที่นี่นะคะ เมื่อกี้ไปถามแล้วนะแบบว่าถ้าเราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วเนี่ย เราไปเข้าเลยได้ไหม ก็ยังไม่ได้เขาบอกว่าต้องมาต่อคิวตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าต้องต่อคิวอะไรใครยังไม่ซื้อตั๋วนะคะ ก็มาซื้อนี่ตรงเคาน์เตอร์หน้าเจ้าหน้าที่เห็นไหม
เอาปี้แม่นบ่เจ้า
นะ
2 ปีแม่นบ่
สอง
สองที่ครับ
ที่
เที่ยวรถD88หลวงพระบางไปคุนหมิงใต้แม่นบ่เจ้า
ครับ
ลูกค้ามีวีซ่าแล้วแม่นบ่
มีแล้วจ้ะ เขาเช็ควีซ่าด้วยนะคะ ว่าเรามีวีซ่าจีนหรือยัง ถ้าไม่มีไปทำที่หน้าด่านได้ไหมคะ
มีแต่ใบ แจ้งเข้าด่านแต่บ่ฮอดคุนหมิงเจ้า12 พันนา
12 ปันนาอ๋อ ก็คือถ้าไม่มีวีซ่าจีนนะคะ จะไปถึงคุนหมิงไม่ได้นะ จะไปได้แค่อยู่ในบริเวณ 12 ปันนา คือวีซ่าหน้าด่านไปได้แค่นั้น
คือลูกค้าอีกครั้งหนึ่งวันที่2เที่ยวรถD888หลวงพระบางไปคุนหมิงใต้ 9:57เนาะ2 ปีเนาะเป็นบ่อนังสั้นหนึ่งแม่นบ่เจ้า
จ้ะ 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 โอเค พี่เขาก็ทบทวนตั๋วรายละเอียดตั๋วให้ ปกติถ้ามีแค่อันนี้ไปตรงนู้นเลยได้ไหม
บ่ได้เจ้าตัวนี้แม่นอันน่ะไปต่างประเทศถ้าภายในประเทศใช้
บ่ได้
QR code ได้เจ้าเพราะว่าเขาผ่านด่านเพิ่นต้องได้กวดปีเทื่อนึง
อ๋อโอเค โอเคขอบคุณค่ะโอเคได้ตั๋วแล้วนะคะก็คือสรุปว่า
ขอบใจ
ถ้าไปต่างประเทศหมายความว่าเราไปคุนหมิงเนี่ย เราจะใช้แค่ QR code ที่เรามีในรูปโทรศัพท์ผ่านด่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องตรวจวีซ่าของเราด้วยว่าพาสปอร์ตเรามีวีซ่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นยังไงถ้าจะนั่งจากลาวไปคุนหมิงเนี่ย เราจะต้องมาออกตั๋วที่เป็นกระดาษแบบนี้ก่อนนะคะ
ถึงแล้วเดินทาง สวัสดีครับ
ไปคุนหมิงจ้า เดี๋ยวต้องไปผ่านเครื่องสแกน เดี๋ยวเก็บกล้องก่อนแล้วกันร้อยผ่านเครื่องสแกนออกมาแล้วนะครับ
เนี่ยสแกนมันก็ลงมาที่พื้นนี้นะ
ก็ ไหล
<laughs> ดูแบบง่ายๆน่ารัก
ออกมาช้าก็จะไหลไปกองกัน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ ของที่แบบห้ามก็คือ พวกวัตถุอันตรายที่เขาติดป้ายไว้เนาะเมื่อกี้หญิงถ่ายรูปไปให้ดูแล้ว ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็สแกนผ่านง่ายๆ ของกินข้าวเหนียวหมูทอดเราเตรียมมากาแฟน้ำอะไรก็เอาขึ้นมาได้ เดี๋ยวเราไปดูในสถานีกันปะ ขนมไปดูราคาขนม
เออดูสิ
อันนี้ 15,000 กีบ
อ่ะ แพงกว่าร้านค้าเมื่อวานนิดหนึ่งเมื่อวาน 10,000 กีบ
เมื่อวาน 10,000กีบนะอะไรน้ำส้มเหรอ
อันนี้
น้ำส้มบ่
น้ำมากไม้
น้ำบักไม้
น้ำผลไม้อ่ะ อะไรนะ
hot dog corn dog corn dog เกาหลี
อ๋อ เออเออพี่เขาบอกคนเกาหลีก็เยอะ
มาม่าก็มีนะจ๊ะ ควรซื้อไปนะเพราะเดี๋ยวหิวเนาะไปห้องน้ำหญิงกันนะคะ
นี่
ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สะอาดไหม โอ้ ใหญ่มากอยู่นะ มีทั้งแบบเป็นนั่งแบบนี้ แล้วก็เป็นนั่งแบบนี้ ยู่ประตู ยู่ประตู คือผักนะคะ ห้องน้ำโอเคนะคะ มีสบู่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ย ที่สถานีหลวงพระบาง ห้องน้ำโอเคมาก แต่ไม่มีสายฉีดตูดไม่มีกระดาษทิชชู่ให้ด้วย
อันนี้น้ำดื่มนี่ฟรีเหรอครับ
กดฟรีเหรอคะ
กดได้เลยเหรอครับ
ฟรี
โอ้แล้วดูตู้สีสวยมาก
ว้า ว
ก็เพราะว่าอ๋อคนจีน
มีแต่น้ำร้อนบ่มีน้ำเย็น ใช่โอ้
คนจีนชอบน้ำร้อนไง
เออใช่น้ำร้อนหมดเลย
กิน
ขอบคุณนะคะ น่ารักจังเลยที่ร้านกาแฟเปิดได้ยังเนี่ย
นี่มาดูราง
ของร้านค้าในสถานีรถไฟอ่ะเขาไม่รับเงินเขาไม่รับบัตรเขาไม่รับบัตรไม่รับเงินอื่นด้วยนะคะ
เออ
รับแต่เงินลาวนะคะ เตรียมมาไว้ แล้วก็มีร้านกาแฟที่รับเงินจีน โชคดีมากเราก็เลยได้กินกาแฟนะคะ
ที่จริงเงินไทยก็หาบเจ้า
อ้าวจริงเหรอ
ไทยบาทอยู่ดอลลาร์
โอ้
แต่เราจะทอนเป็นเงินลาว
เงินลาว อ๋อ ถ้าเป็นเงินสกุลอื่นก็จะได้เงินทอนเป็นเงินลาวนะคะ
อืม
ร้านกาแฟ แต่ร้านขนมตรงโน้นก็คือเป็นเงินลาวเท่านั้น เคาน์เตอร์นี้นะคะ โอ้โห ก็คือ เขียนใบตม.ขาออกจากลาว ไม่ต้องแบบกังวลเลยนะ คือชานชาลาไม่ได้เยอะ มีรถไฟมารอบละเที่ยว รอบละเที่ยว ไม่ต้องกลัวขึ้นผิดเลยนะคะ ตามหญิงมานะคะทุกคน ตามหญิงมานะคะทุกคน
เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไรคะ
ค่าตั๋วเท่าไหร่ครับ
1,600,000ค่ะ
อืมซื้อตั๋วเดินทางกัน
ค่าตั๋ว 1,600,000
หลักล้าน รถไฟยังไม่มา นี่ไงมีเพื่อนไว้ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ละเสาก็จะมีเขียนไว้
นี่ในตั๋วเราบอกอย่างนี้นี่ ตู้เบอร์ 08 หม่องนั่ง 1A
อย่างพี่นี่คือเป็นเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟสปป.ลาวใช่ไหมฮะ
แล้วบนรถไฟอ่ะบนรถไฟเป็นคนลาวหรือคนจีนคะ
ถ้าว่าสายถ้าว่าสายสากลบางเทื่อกับคนลาวไปบางเทื่อกับคนจีนมาเพราะว่ามันรถไฟมันมาในลาวเด้
อ๋อ
รถไฟมันวิ่งความเร็วเยอะไหมพี่ประมาณกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
160
160ซึ่งจริงๆมันวิ่งได้มากกว่าใช่ไหมฮะ
แต่ว่ามัน
เพื่อความปลอดภัย
ว้าวเท่มากเลย
เย้ไปขึ้นรถแล้วเดี๋ยวรถทิ้งขอบคุณนะครับบ๊ายบาย นี่พี่เจ้าหน้าที่ดีมากน่ารักสุดๆบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้า
Thank you โอ้ที่วางกระเป๋าใหญ่มาก
มาก
แปด
ท่านผู้โดยสารเชิญทราบปัจจุบันพวกเราได้มาฮอดสถานีหลวงพระบาง
โอ้ดี ก็อยากนั่งตรงเนี้ย
ต้องเก็บกระเป๋าก็เยอะใหญ่อยู่นะ
นี่ไปแค่นี้
เออ โอเค
ห้องน้ำก่อนไปดูห้องน้ำด้วยดีกว่า
เอาไปดูไป
ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
เออ
ก็เป็นภาษาจีนกับภาษาลาวนะครับเข้าไปดูกัน
ต่อไปก็เข้ากระเป๋า
ว้าวเริ่มดูบรรยากาศจีนแล้ว นี่กูต้องยืนหรือยังไงวะ อันนี้ต้องยืนหรือว่ายองๆฉี่ เดี๋ยวก่อนนะมันต้องอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ <laughs> อ่ะโอเคนี่คือห้องน้ำไซส์เล็กสบายสะดวกมีที่ล้างมือ โอเค ห้ามสูบยาก็คือสูบบุหรี่นะครับ อันนี้ล็อกอันนี้เปิดล็อกสิเบาะใหญ่มาก first class ชั้นหนึ่งแพงกว่า 200,000 กีบ
สถานีชายแดนบ่อเต็น
สาม
ขอให้ท่าน
300,000 กีบ
300,000กี่บาท600
ตัว
แต่ปัญหาตอนนี้ของเราคือได้อยู่ตรงนี้วิวมันเห็นหน้าต่างน้อยมากพี่หญิงจองที่ไม่ได้หน้าต่างเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
แบบว่าขอเปลี่ยนที่นั่งได้ไหมบอกได้ค่ะเดี๋ยวขอทำงานกันนะเดี๋ยวทำให้
เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เขียนคนละสองใบเด้อเจ้าใบ
คนละสองใบ
แม่นแล้วเจ้าใบหนึ่งเก็บไว้แล้วใบหนึ่งให้
เจ้าหน้าที่ขอบคุณ
พนักงานเด้อเดี๋ยวเรามาเก็บ
โอเค
ครับ
เอาเจ้า เขียนตอนนี้เลยเด้อเพราะว่าเราต้องเก็บ
จ้า
อ๋อได้ครับ
กลับ ให้ตมเจ้า
โอเคจ้า
ได้ครับ
แก ที่นั่งดีมากตรงนี้ไม่รู้ว่าที่นั่งมีโต๊ะเนี่ยราคาเท่ากันปะหลังจากขึ้นรถไฟมาแล้วนะจากสถานีหลวงพระบางเมื่อกี้ใช่ไหมเจ้าหน้าที่จะเดินมาถามว่าเราอ่ะจะข้ามไปทางจีนหรือเปล่าคือเราไปถึงคุนหมิงเลยไหมนะคะถ้าเราไปถึงคุนหมิงเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่จะให้ใบอันเนี้ยมาให้เขียนนะคะก็คือใบ ตรวจคนเข้าเมืองของจีนนะคะ เขียน2ใบ ใบหนึ่งก็คือเก็บไว้กับเรานะคะ ใบหนึ่งก็จะเอาให้กับเจ้าหน้าที่บนรถไฟไปนะคะ เจ้าหน้าที่น่ารักมากให้คำแนะนำดีมาก ต้องรีบเขียนแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะยื่นชื่อรายชื่อผู้โดยสารอะไรเงี้ยให้กับทางตม.เนาะโอเคนะคะ แล้วก็เก็บไว้โอเค เดี๋ยวเราไปถึงบ่อเต็น เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะคะ
มาเดี๋ยวพี่นุพาดูว่า ในเบาะที่นั่งชั้น First Class VIP ของรถไฟจากหลวงพระบาง ไปคุนหมิงมีอะไรบ้างนะฮะ อันดับแรกนี่ช่อง USB แล้วปลั๊กชาร์จแบตชาร์จไฟได้หมดเลย เพราะนั้นเราสามารถชาร์จได้
ที่นั่งอื่นมีไหมที่
อันดับที่สองคือนี่เอนเบาะได้แบบโอ้หลับสบาย
เสียได้ไหม
อ่ะอันดับที่สามคือนี่จะเห็นว่ามีที่เหยียบตรงนี้ เหยียบอันนี้ปุ๊บที่นั่งมันจะสามารถหมุนกลับด้านมาชนกันได้แบบอันนี้นี่
หมุน
นะครับ แล้วก็นี่ครับแต่ละที่นั่งตรงนู้นมีปลั๊กด้วยนะข้างล่าง คือแม่งปลั๊กเยอะมาก USB เยอะมาก เจ๋งอ่ะ สุดยอด นี่ นี่ เปิดขึ้นมา นี่ จะมีที่วางอย่างนี้ด้วยนะครับ โอ้รถไฟดีมาก สุดยอด very good โอ้วิววิววิว
สัญญาณมือถือ AIS นะคะ เราเปิดมาบนรถไฟมีประมาณแบบน้อยมาก เปิดรูปไม่ได้นะคะ แต่ว่ารับข้อความไลน์อะไรเงี้ยได้บางจุด เพราะว่าเหมือนรถไฟมันผ่านภูเขาเยอะมากเลยอะ
จะลงแล้ว
จะถึงสถานีบ่อเต็นแล้ว
ความ
ถึงสถานีบ่อเต็น
นั่งมาประมาณ
สถานีสุดท้ายของลาวแล้วเราจะต้องลงไปที่ ด่านตรวจคน ออกเมืองลาว ด่านพรมแดนลาวของลาวนะ
ที่ถ่ายแล้ว
ตรงเวลาเป๊ะ
ใหม่ใช่ไหม ไม่ลืมครับ
ครับ
ปึ๊บ
ถึงแล้วสถานีบ่อเต็น ตามเข้าไปเรื่อยๆนะคะ domestic นะคะ อันนี้เราอยู่ในลาวอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะออกไปผ่านตม.ออกนอกประเทศลาว
ไป
ก็คือใครจะไปต่อประเทศจีนนะคะ ก็ตามไปตามป้ายเขียว ใครจะออกไปในบ่อเต็น
ลุง มองหน้าแล้ว
ใครจะออกไปบ่อเต็นน่ะ ก็คือมาบริเวณบ่อเต็นก็ออกไปทางสีน้ำเงินน่ะ เมื่อกี้เหมือนเขาดูตั๋วนะว่าเราจะไปคุนหมิงต่อหรือว่าไปจีนต่ออย่างเงี้ย
มาตรวจกระเป๋ากันตรงนี้นะครับก็เป็นสแกนเอ็กซเรย์ขั้นตอนนี้จะคล้ายๆขึ้นเครื่อง
สแกนแล้วสแกนอีก สแกนแล้วผ่านตม.ลาวออกมา แล้วก็มาสแกนอีก
รับของนะครับ อันนี้คือเป็นตม.ที่เราออกจากประเทศ
ใช่ออกจากประเทศลาว
สปป.ลาว
ซึ่งตอนนี้เราอยู่นอกประเทศลาวแล้วไงในความหมาย ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเลย เดี๋ยวเราขอกินข้าวเหนียวหมูปิ้งที่เราพกกันมาหน่อยนะครับ หิวมากแซ่บหลาย
ถึงเวลาขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูง
ลืมบอกว่าไม่ต้องยก
ทำไม
10 นาทีก็ลงอีกแล้ว
อ๋อ10 นาทีเราก็จะลงอีกนะครับ หลังจากรถไฟออก ลงไปนี่ไปทำอะไรครับ เป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองประเทศจีน
ของจีนนี่เราออกจากลาวด่านนี้ออกจากลาว
แล้วตรงนั้นใช้เวลานานไหมเพื่อลงรถไฟก็ประมาณนี้
รถไฟจะจอดรอชั่วโมงครึ่งเหมือนกันแต่ขั้นตอนอาจจะเยอะกว่าเพราะว่าเขาจะตรวจคนเข้าประเทศจีนแล้วไง
ถานีชายแดนบ่อหาน
ออกจาก บ่อเต็น
ຂໍໃຫ້ທ່ານ ກະກຽມກະເປົາ ແລະເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານ ເພື່ອກຽມລົງລົດ
12.37เป๊ะเลยนะครับ
ສຳລັບ ຜູ້ໂດຍ
มาฝั่งจีนแล้วครับดูดิ
จีน
เส้นทางนี้เขาตั้งใจเพื่อที่จะทำในการขนส่งสินค้า การขนส่งคนเนี่ยเป็นอันดับสองเพราะฉะนั้น นอนก่อนนะง่วงมาก
ที่ทำอะไรเนี่ย สถานีนี้คือเข้าจีนแล้ว เราต้องทำอะไร
เข้าจีนแล้วค่ะตอนนี้เราเข้าพรมแดนประเทศจีนแล้วเหลือแค่ลงไปผ่านตม.ของประเทศจีน ที่สถานีบ่อหานตม.เข้มงวดอยู่นะได้ข่าวว่าก่อนมาเราดูข้อมูลมาก็คือทำเอกสารออนไลน์สุขภาพออนไลน์นะคะก็จะได้เป็นบาร์โค้ดมาแค่นั้นไม่ได้มีตรวจอะไรเกี่ยวกับโควิดหรืออะไรเงี้ย แล้วก็วีซ่านะคะเดี๋ยวไปดูว่าตอนผ่านด่านจริงๆจะตรวจแค่นั้นไหมหรือมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตหลังจากกลับขึ้นมาอีกทีเนาะ เจอกันอีกแล้ว
เดี๋ยวก็เจอกันอีก
เดี๋ยวก็เจอกันอีก ลงบันไดเลื่อนมาจากชานชาลาเมื่อกี้นะจ๊ะ หลังจากที่ลงจากรถไฟนะคะด่านแรกที่เราจะโดนตรวจก็คือด่านควอรันทีนนะคะจากผ่านด่านควอรันทีนแล้วนะคะก็จะเป็นด่านตม.ที่ตม.จีนจะตรวจพาสปอร์ตนะคะ
นี่น้องคนที่เมื่อกี้พี่หญิงช่วยสอนทำ QR code ขนมของชิ้นน้องเอามาให้ชิมนะครับ
ชื่อน้องอะไรคะ
อันนี้เป็นขนมของที่ลาวหรือที่จีน
พันทองค่ะ ที่จีนค่ะ ของจีน
ของจีนชื่อน้องขันทองไปเรียนที่จีนพูดจีนเก่งมากเพราะเมื่อกี้ได้ยินแล้วตอนที่ผ่านตม.
อ๋อทำทอง ครับคือมิตรภาพระหว่างทางมันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยเมื่อกี้บันไดเลื่อนลงตอนนี้เขาก็เปลี่ยนให้เป็นบันไดเลื่อนขึ้น
ใช่ก็คือเขามีเที่ยวเดียวอ่ะมีรถไฟเที่ยวเดียวเสร็จสับจบจากโมหานเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า
หลังจากนี้เราจะนั่งยาวถึงคุนหมิงไม่ต้องลงรถแล้วหลับได้แล้วนะคะ4 ชั่วโมง 20 นาทีโดยประมาณถึงที่คุนหมิงเนี่ยทุ่มครึ่ง เดี๋ยวหญิงจะพาไปดูรถไฟก่อนนะเผื่อใครอยากขึ้นจะได้รู้ว่าเบาะมันต่างกันยังไงที่นั่งต่างไงราคาต่างไงที่เก็บกระเป๋าเป็นยังไงมีปลั๊กไฟที่ชาร์จไฟอะไรไหมไปดูตั้งแต่หัวขบวนยันท้ายขบวนเลยถ้าเขาให้ถ่ายนะ <laughs> หลังจากขึ้นมาจากด่านโบหานนะคะโมหานเราก็มีเวลายาว4 ชั่วโมงครึ่งถึงคุนหมิงแล้วนะคะระหว่างนี้เราก็สามารถพาเดินดูรถไฟได้เพื่อเป็นให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ถ้าใครจะตัดสินใจมาขึ้นอย่างเงี้ยสภาพรถไฟจะเป็นยังไงที่นั่งจะเป็นยังไงเนาะอันนี้นะคะหญิงกับนุนั่งที่นั่งแบบว่าที่นั่งแบบชั้นหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นเก้าอี้แบบนี้นะคะจะเป็น AC เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็น DF นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ตู้เดียวนะที่เห็นเนี่ยคือที่นั่งชั้นหนึ่งมีอยู่ตู้เดียวนะคะมีอันนี้ห้องน้ำ นี่เป็นยังไงบ้างไปดูนะคะเหมือนห้องน้ำบนเครื่องบินเลยนะอันนี้เพิ่งออกมาจากสถานีก็เลย อาจจะยังดีอยู่นะคะอย่าลืมล็อกนะ นี่ล็อกประตูตรงนี้นะ นี่นะคะมีหมุนก็ล็อก ออกมาจากห้องน้ำก็มีอ่างล้างมือนะคะแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทิ้งขยะนะคะอันนี้หมดตู้ชั้นหนึ่งแล้ว เราจะไปตู้ต่อไปกดปุ่มเปิด นะคะ ก็จะเป็นรอยต่อของตู้อีกทีตรงนี้มีอะไรมีห้องน้ำมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะนี่ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำแบบนี้นะ โอเคอยู่นะ อู้วิวสวยก็มายืนดูได้ ใครมีกระเป๋าใหญ่นะคะกระเป๋าหญิงเนี่ย24 นิ้วหญิงใส่เก็บช่องข้างบนได้ นะคะช่องข้างบนตรงนั้นน่ะ ได้24 นิ้วนะแต่ถ้าใหญ่กว่านั้น26 นิ้ว28 นิ้วเขาก็จะมีชั้นเก็บให้นะคะตรงนี้เนาะ ก็ได้หลายใบอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นๆกันนะคะอันนี้เป็นที่นั่งแบบว่า ชั้น2นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น A B C ฝั่งนี้ก็จะเป็น D F จะเป็นที่นั่ง3กับ2เนาะไอ้ที่นั่งนี้ก็มีโต๊ะนั่งเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ขึ้นเก็บกระเป๋าแบบนี้ได้เลย ช่องเก็บเมื่อกี้อาจจะไม่พอนะคะนี่ เขาก็มีเก็บแบบนี้นะเก็บเรียบร้อยเลยพนักงานน่ารักมาก เรียงให้อย่างดีนะคะแต่ละรอยต่อของตู้รถไฟก็จะมีห้องน้ำเกือบทุกตู้เลยนะคะ เห็นไหมฮะมีถังดับเพลิงด้วยมีสายชาร์จแบตใต้ที่นั่งอยู่นะนี่เห็นคุณลุงชาร์จแบตก็นี่ชาร์จได้อยู่โอเค <laughs> อันนี้โยมา โยมาโยอ๋อมีเชียร์ มีที่ชาร์จแบตนะของสวัสดีค่ะ คนสวย คนสวยของเราสวัสดีค่ะอ๋อได้อยู่ตู้นี้ค่ะไม่ที่นั่งมีสายชาร์จแบตไหมเอ้ยมีที่ชาร์จแบตไหม
มีค่ะ
อ๋อ โอเคมีทุกที่นั่งนะถ้าใครจะมานั่งก็แบบไม่ต้องกลัวแบตหมดมีที่ชาร์จนะคะสวัสดีค่ะ นี่ฮาว เอ้ยน่ารักอ่ะ ในขบวนก็จะแบบว่าทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสนุกดีเจอกันที่คุณหมิงเพื่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สวยจังเลยคนไทยเอ้ยคนจีนหรือคนลาวคนลาวเหมือนกันเหรอสวัสดีค่ะ ป่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ก็จะมีที่ห้อยเสื้อนะคะตามขอบๆอย่างนั้นน่ะ นะกระเป๋าก็โอ๊ะไม่ต้องห่วงนะใครกระเป๋าเยอะอ่ะ ที่เขาก็ให้วางกระเป๋าได้เยอะอะไรอย่างนี้เลยอ่ะดีมากนะคะ พนักงานก็น่ารักนะคะน่ารักมาก โอ้เนี่ยเห็นไหม ตู้เยอะแยะเลย มีน้ำขายไหมไง ฮัลโหลนี่ฮาว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีห้องอาหารหรือเปล่านะคะ คนจีนน่ารักอ่ะ คนลาวก็น่ารัก สนุกนะคะ เวลามาเที่ยวก็ได้มาสัมผัสอะไรอย่างนี้เนาะใช่ <laughs> เฮ้ยนี่ มีตู้กดน้ำให้นะคะ กดปุ่มแดงก่อนให้อันล็อกก่อน แล้วค่อยกดปุ่มเขียวนะคะ เพื่อที่จะเอาน้ำ อันนี้มีแต่น้ำร้อนใช่ไหมคะ
โดดไปแล้วมีแต่น้ำฮอน
มีแต่น้ำร้อน โอเค
แมน
ขอบคุณนะคะ มีของขายด้วยเหรอคะ อ๋อ โอ้มีของขายด้วยนะคะ ถ้าหิวก็เดินมาซื้อได้เลย อ๋อ แต่เดี๋ยวมีลาบขายด้วยใช่ไหมคะ
มี จะมีข้าวพร้อมมีข้าวกล่องมีอาหาร
อ๋อ อ๋อมีข้าวกล่อง มีอาหาร มีของขายด้วย นั่งรอที่ที่นั่งก็ได้ เดี๋ยวน้องๆพนักงานก็เข็นไปขายนะคะ หรือว่าใครหิวรอไม่ได้ก็มาดูตรงนี้ก็ได้เนาะดูดิมีอะไรบ้าง ก็มีของกินเล่นนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มอยู่ในตู้นู้น นี่นะคะ อย่างซองนี้ตีนไก่ยอดฮิต ก็จะ7 หยวนอะไรเงี้ย ก็มีอาหารร้อนด้วย ก็ไม่ต้องกลัวอดนะ ราคาไม่แพงนะ ก็โอเคนะ 7535 35 บาทนะคะ ถ้าใครหิวก็ไม่ต้องกังวล มีกาแฟไหมคะ
ดิฉันไม่อยู่คาเฟ่
เดี๋ยวคาเฟ่มา
บ่มีเมื่อนี้บ่มีดอก
ไม่มีอ๋อโอเค ก็พกกาแฟซองแล้วก็มาเติมน้ำร้อนก็ได้นะ ถ้าใครติดกาแฟนะ多少钱
48
40
8 40
48ใช่ไหม
48
อ๋อ48กล่องละ48หยวน5 4 20ประมาณ200กล่องอันนี้เนาะโอเค ก็แก้หิวกันได้นะจ๊ะเผื่อใครหิว อันนี้ก็อีกตู้หนึ่งโอ้ยาวมากเลยนะ หลายตู้มากเลยดูดิ ซึ่งตู้นี้ไม่มีผู้โดยสารเลยไม่มีคนเลย อีกอันนึงที่กังวลกันก็คือแบบบางทีเราซื้อตั๋วออนไลน์ไม่ได้ใช่ไหมเราไม่รู้จะซื้อยังไงอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีเบอร์ลาวใช่ไหมมาซื้อหน้าเคาน์เตอร์วันเดินทางได้นะหญิงว่าน่าจะได้ เพราะว่าดูดิที่นั่งมาเยอะมากที่นั่งโล่งเยอะมากหลายตู้ด้วยตู้ข้างหน้าก็ยังโล่งอยู่อีกเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราหาน้ำกินกันก่อนนะ <laughs> อันนี้หวานไหมคะ
อาจจะออกเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
จะมีมะม่วงแล้วก็มีมะนาว
มะม่วงมะนาว เป็นน้ำผลไม้ใช่ปะคะ
แมนเป็นน้ำหมักไม้
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่คะ
บางขวดคือ
มันกว่าจือ
8元
8 หยวน
Yeah.
เอ้ยพูดไทยได้เหรอไทยกัวเคยอีเหรอ
ถ้า
ไทยอยู่ไทย
ค่อยเรียนภาษาลาวหน่อยนะ
เคยเรียนภาษาลาวหน่อยนึงโอ้เก่งจังเลยสวยจังโอเคอันนี้ก็ได้ค่ะ
หยวง
8 หยวนฝากถือแป๊บนึงนะ
โดย
เริ่มเป็นภาระคนอื่นแล้วนะคะเราแบงค์ย่อยเตรียมมาไว้ก็ดีนะคะเห็นไหม โอเค ขอบคุณครับเที่ยวเลี่ยงมากเลยอ่ะ
งามหลาย
งามหลายๆเป็นภาษาลาวใช่ไหมคะโอ้โหพนักงานมีทั้งลาวแล้วก็จีนด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ทะตัวนี้จะเป็นรถขบวนลาวแต่เวลาอยู่ลาวจะเป็นพนักงานขายเครื่องเป็นคนลาวพอฮอดจีนจะเป็นพนักงานขายเครื่องคนจีน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าพนักงานตามรถไฟยังเป็นลาวอยู่
อ๋อก็คือจะสลับกันแต่พนักงาน
สำหรับการขายของแม่
อ๋อ โอเคใครอยากมาลองนั่งก็ มาลองนั่งกันนะสนุกค่ะน่ารักด้วยทั้งคนลาวคนจีนแบบ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งอะไรเงี้ยราคาก็ไม่แพงด้วยนะโอเค
ขอบใจ
ขอบคุณนะคะขอบใจ เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะมีความสุขมากจริงๆคนไม่ยังไม่เยอะนะอาจจะเพิ่งเปิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า แบบว่า คนก็ยังไม่ขึ้นกันเยอะ อาจจะเพิ่งเปิดนะคะ โอเคกลับมาที่นั่งของเราแล้ว ราคาที่นั่งชั้น2กับชั้น1ต่างกัน 300,000 กีบประมาณ600ถามหญิงนะคะ อีกเพิ่มอีกนิดนึงเนาะไหนๆก็มาแล้วเพิ่มอีกนิดนึงมันก็สบายกว่าเพราะว่ามันยาวกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองกินมาม่ากันนะคะตู้กดน้ำร้อนต้องแดงก่อนแล้วก็เขียวเลยอย่างเงี้ยถึงจะออกแต่ถ้าประตูมันล็อกนะครับกดปุ่มนี้เด้อ โอ้ยมาม่าคว่ำ ได้ยินเพลงปะ น่ารักอ่ะ เพลงน่ารักมากเลยได้ยินไหม รถไฟลาวจีน ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะเวลาจีน อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราจะไปสำรวจภายในห้องโดยสารของรถไฟกันอีกทีว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจาก ตอนแรกที่ขึ้นมาไหม เมื่อกี้ไปเดินมาแล้วนะคะถึงขั้นต้อง หยิบกล้องมาถ่ายอีกรอบ ไม่มีอะไรสามารถหยุดพี่จีนได้นะคะ ตอนแรกเรียบร้อยมากเลย หลังจากผ่านไปนะคะสังเกตว่าห้องโดยสารก็คือ ที่นั่งจะโล่ง โล่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ย้ายไปนั่งที่ว่างใช่ไหม ตรงไหนว่างเขาก็จะย้ายไปเนาะ ฮัลโหล ย้ายกันไปนะคะที่เหลือก็จะนอนกัน เนาะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติเลย นี่ฮาว ฮัลโหล
干什么？
ฮะ
照相啊？
เจ้าเชียง 听不懂
听不懂啊？
啊，
照相啊？
เจ้าเชียง
照相。
เออ
照相吗？录像。
ทุกคนก็สนใจนะคะ
照相。
เที่ยวเลี่ยง ทุกคนก็จะออกมายืดเส้นยืดสายอะไรอย่างนี้โอ้ my god อันนี้คือ ถามมา โอเค โอเค นี่แหละนะคะ คนจีนน่ารักนี่ฮาวทักทายกล้องกันตลอดเลยอ่ะ โอ้
ฮัลโหล
ยังไม่จบนะ น่ารักมากยังไม่จบโอ้ my god โอ้ my god enjoy มากนะคะ ก็สนุกสนานกันไป ตามสไตล์เนาะ โอเควิน เล่นไพ่ก็มาแล้วจ้ะ ทุกคนเรียกอะค่ะแบบประมาณว่า บ๊ายบาย เหมือนเขาเรียกเพื่อให้ถ่ายเขาอะไรเงี้ยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนไทยเหรอคะ ว้าว สวัสดีค่ะ คนไทยหมดเลยไปเที่ยวกันเหรอคะ โอ้ดีจังเลยไปเที่ยวคุนหมิงเหรอคะไปถึงไหนคะ
คุนหมิงค่ะ
โอ้ดีจัง เจอกันค่ะ อันนี้คนลาวเหรอคะ สวัสดีค่ะ ถามว่า happy ไหมสนุกนะคะสนุกมากคือเป็นทริปที่แบบโอเคเลย ไปเดี๋ยวเราก็เตรียมเก็บของลง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่นุก็เพิ่งตื่นนะจ๊ะเมื่อกี้แอบถ่ายตอนหลับไว้ เย้ ถึงแล้วครับคุนหมิง South Railway Station นะครับไม่ได้ลงที่สถานีรถไฟคุนหมิงนะ
อยู่งงอยู่ งั้นเดี๋ยวลงมาข้างล่างไปดูกันอีกทีนะ
ท่านผู้โดยสารสืบทราบ
ขอบคุณค่ะ
ปัจจุบันพวกเราได้มาฮอด
โอ้ ถึงแล้วคุนหมิงน่าน Railway Station
ถึงแล้วค่ะ
และนี่คือรถที่พาเราสองคนมาที่นี่นะครับวันนี้เรียบร้อยนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ เนาะ
สนุกไหม เป็นไงบ้างอ่ะไหนถามความเห็นเป็นไงบ้าง
ส่วนตัวก็ถ้านั่งเครื่องก็ถึงเร็วทำอะไรเร็วแต่มันก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งแบบเนี้ยเราไม่ได้สัมผัสแน่ๆ
8 เออใช่
ขึ้นรถไฟเจอคนจีนช่องเจ๊งช่องเจ๊งบนรถไฟแล้วรถไฟมันดีด้วยไงมันก็เลยสบาย
เออใช่ เบ็ดเสร็จทั้งหมด8 ชั่วโมงใช่ไหมแต่รวมลงไปตม2ด่านทั้งลาวและจีนแล้วก็นั่งจริงๆก็แป๊บๆเองเนาะมันเหมือนมีอะไรต้องทำตลอดไม่รู้สึกเมื่อยเพราะว่าเราอาจจะนั่ง ที่นั่งใหญ่เนาะ ถามว่า สนุกไหมสนุกมาก
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวแล้วก็นั่งรถไฟแบบนี้ก็ติดตามคลิปของเราเรามี detail ข้อมูลบอกหมด
ใช
ทั้งเรื่องการ
่
ตรวจคนเข้าเมืองการแวะแต่ละจุดแต่ละจุดด้วยรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะฮะ
อืม ค่ะ เผื่อบางคนมานั่งมาจากแบบว่ากรุงเทพอภิวัตรเลยนะคะ ยาวถึงคุนหมิงได้เลยนะจ๊ะ
เรามีอีกหลายคลิปนะครับติดตามกันด้วยกดัไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะฮะกด
แล้ว คร บ
Super Thanks ให้ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย